สนับสนุนโดย King Power Duty Free
น้องสายรุ้งทำอะไรอยู่คร
อ้าว พี่เอกักี้มาแล้วเหรอคะ
บ อืม
หนูก็กำลังนอนอาบแดดชมวิวสระว่ายน้ำรอพี่เอกกี้อยู่นะสิคะ
โอ้โห โอ้โห ดูสิ มีวิธีพักผ่อนเก๋มากๆ ไหนๆ ก็ไหนๆ แล้วนะฮะ เรามีวิธีพักผ่อน มีวิธีฟิตร่างกายเรียบร้อยแล้ว เรามาฟิตภาษาจีนกลางกับคุณผู้ชมดีกว่า
อ๋อ ได้เลยค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการโต๊ะจี
โต๊ะจีน
น
สระว่ายน้ำที่นี่สวยมากเลยค่ะแล้วหนูก็มีความสุขมากค่ะ
อืม
หนูก็เลยอยากสอนคำว่ามีความสุขค่ะ
อ่า
มีความสุขภาษาจีนกลางก็คือชิ่งฝูค่ะ พูดตามหนูนะคะ
ชิงฝู
ชิ่งฝู และตลอดเวลาที่เราสองคนมาเที่ยวด้วยกันหนูรู้สึกประทับใจมากเลยค่ะ ประทับใจภาษาจีนกลางก็คืออิ่งช่างค่ะ ออกเสียงตามหนูนะคะ อิ่งช่าง
อิง
คำว่าชิ่งฝูหรือมีความสุข ภาษาจีนกลางเขียนแบบนี้นะคะ ชิ่งฝู มีความสุขค่ะ ส่วนคำว่าอิ่งช่างเขียนแบบนี้นะคะ อิ่งช่าง ประทับใจค่ะ
เอาละครับเวลาแห่งความสุขหมดไปอย่างรวดเร็วเนอะวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะครับโรงแรมพูแมนคิงพาวเวอร์กรุงเทพด้วยนะครับและพบกับเราสองคนได้ใหม่ในครั้งหน้า
มาพูดฟังอ่านเขียนเรียนภาษาจีนกลางแบบสนุกสนุกไปกับเราในรายการโต๊ะจี
โต๊ะจีนหมดเวลาแล้วสวัสดีคร
น สัวัสดีค่ะใจเจียน
บ ใจเจียน